สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิโหรธรรม และคลิปนี้เราก็จะมาพูดเรื่องของความรักกันล้วนๆเลยนะ ในช่วงพรหมลิขิตรักนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันละ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ และคลิปนี้นะครับก็ถึงคิวพรหมลิขิตรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมจนถึง 15 กันยายนนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับทางอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับแล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันเรามาเช็คดวงความรักกันนะครับผมสำหรับผู้ที่มีคู่อยู่แล้วนะครับเรามาสังเกต ที่ดาวพระราหูนะดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีครับหรือเจ้าเรือนแห่งความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองนะครับซึ่งในเดือนนี้ครับดาวพระราหูเจ้าเรือนแห่งความรักก็สถิตอยู่ที่ภพเรือนสุภะนะและก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคด้วยนะครับแต่ดาวราหูครับก็มาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูตลอดทั้งเดือนอีกด้วยนะครับในภาพรวมนั้นครับในเรื่องของความรักก็ถือว่ามีความสุขดีครับมีสิ่งบันเทิงนะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขคู่รักคู่ครองของท่านจะให้สิ่งดีๆกับตัวท่านเป็นอย่างมากนะครับแต่ก็ยังไม่วายครับก็มีปัญหาจุกจิกซับซ้อนเข้ามาแทรกแซงในชีวิตคู่ของท่านเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่แล้วครับก็จะเป็นปัญหาที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะครับผมแต่มันไม่ถึงขั้นที่จะต้องทะเลาะกันหรอกเนาะมันก็เป็นแค่เรื่องของงอนๆกันบ้างเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอนะครับชีวิตคู่ก็แบบนี้แหละครับมีงอนกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ นอกจากนั้นครับอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทางเพศนะไม่ว่าจะเป็นตัวท่านหรือตัวคู่รักคู่ครองของท่านก็เป็นได้เช่นกันนะเช่นอาการแพ้ผื่นคันในร่มผ้านะครับประจำเดือนมาไม่ปกติท่อปัสสาวะอักเสบหรือมีอาการต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณส่วนกลางลำตัวก็เป็นได้นะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องแบบว่า ลดทอนบทบาทลีลารักหรือเรื่องบนเตียงกันอยู่ประมาณนึงแหละนะแต่เพื่อสุขภาพที่ดีเราก็ต้องดูแลรักษากันไปด้วยนะครับ และในขณะเดียวกันครับในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2565 ดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและกัมมะก็โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพระราหูและดาวมฤตยูที่ภพเรือนสุภะแห่งนี้ด้วยนะครับ ในจุดนี้ครับจะทำให้คู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยหมดเวลาไปกับเรื่องของหน้าที่การงานนะสังคมส่วนตัวของเขานะครับค่อนข้างเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะรวมถึงตัวเขาเองครับก็มีปัญหาที่จะต้องจัดการกับสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับและก็เรื่องของหน้าที่การงานของเขาเองเนี่ยอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับทำให้บทสนทนาในเรื่องของความรักและในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อกันเนี่ยมันลดลงก็เป็นไปได้นะครับ หรือบางกรณีครับอาจจะมีอารมณ์ติดขัดติดค้างมาจากนอกบ้านมาจากที่ทำงานนะแล้วเอามาลงสู่ตัวท่านนะด้วยคำพูดคำจาหรือพฤติกรรมแบบแนวประชดประชันกวนประสาทอะไรแบบนี้ส่งผลทำให้เกิดความมึนตึงนะมีความเครียดใส่กันบ้างแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ในจุดนี้ครับก็ขอแนะนำนะได้โปรดอย่าใส่ใจนะครับในจุดนี้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักนะแต่เขากำลังยุ่งอยู่นั่นเองนะครับตัวท่านน่ะควรจะต้องใจเย็นๆนะครับคอยที่จะเป็นเบื้องหลังคอยที่จะสนับสนุนนะพยายามทำให้เขาอารมณ์ดีเพื่อทำให้เขาเนี่ยมีกำลังใจและมีเรี่ยวแรงไปสู้ต่อในเรื่องของหน้าที่การงานให้ได้อย่างเต็มที่แล้วสิ่งดีๆเขาก็จะนำมาสู่ตัวท่านในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ดาวศุกร์ครับได้โคจรออกจากเรือนสุภะตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนไปแล้วนะครับยาวไปถึงวันที่ 26 มิถุนายนครับก็จะมีดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและสุภะนะได้ทำการเสิร์ชตัวโคจรมาที่ภพเรือนสุภะนะครับและดาวอังคารก็ได้มาเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับดาวอังคารจะมาอยู่ร่วมกับดาวราหูและก็ดาวมฤตยูที่เรือนสุภะแห่งนี้ด้วยนะครับคำว่าเสิร์ชตัวครับก็คือการเดินเร็วกว่าปกติหรือการพุ่งทะยานนั่นเองนะส่งผลทำให้ดาวอังคารครับมีอัตราความเข้มข้นในความหมายของตัวเขาเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณนั่นเอง และก็เป็นไปได้ว่าตัวท่านและคู่รักคู่ครองครับจะร่วมกันจัดสรรหาอุปกรณ์เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกความบันเทิงมาในบ้านหรือมาใช้กับยานพาหนะที่ใช้อยู่ในบ้านก็เป็นไปได้มากันแบบเร่งด่วนด้วยนะครับซึ่งอุปกรณ์บันเทิงเหล่านี้ครับน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงโทรทัศน์วิดีโอเกมหรือสิ่งที่สามารถสร้างความสุขความบันเทิงในสไตล์คู่รักคู่ครองของท่านนะจะเป็นลักษณะการจัดสรรหาเฟอร์นิเจอร์เพื่ออำนวยความสะดวกความสุข ชีวิตคู่รักคู่ครองของท่านก็เป็นได้เช่นกันนะครับเช่นการจัดหาโซฟาสักหนึ่งตัวเอาไว้ที่มุมโรแมนติกเอาไว้กุ๊กกิ๊กกันก็เป็นได้นะครับสิ่งเหล่านี้ครับมันจะสามารถสร้างความสุขให้กับชีวิตคู่ของท่านไปในระยะยาวกันเลยนะ หรือจะเป็นกรณีมีเครื่องใช้ไฟฟ้าสิ่งอำนวยความสะดวกในครัวเรือนของท่านครับเกิดสูญเสียหรือเสียหายนะครับมีเหตุที่จะต้องร่วมกันไปซื้อหรือไปซ่อมโดยด่วนโดยทันทีนะครับแต่ทุกอย่างครับเมื่อไปจ่ายเงินมาแล้วเนี่ยมันก็จะกลับนำมาซึ่งโอกาสดีๆจากอุปกรณ์เหล่านั้นนะมาสร้างสรรค์กิจกรรมชีวิตคู่ของท่านให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาสังเกตเพิ่มกันอีกหนึ่งมุมนะครับเราไปโฟกัสกันที่ภพเรือนปัตตนิก็คือภพเรือนเรื่องของความรักเรื่องของคู่รักคู่ครองนั่นเองนะครับวันที่ 13 มิถุนายน 2565 ครับดาวพระเกตุก็โคจรมาทับเรือนปัตตนินะหรือเรือนแห่งความรักของท่านนะครับส่วนดาวพระเกตุนั้นครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความไม่แน่นอนนะมีเงื่อนไขมีเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเรื่องของธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับในเดือนนี้ครับสถานการณ์ความรักของท่านเนี่ยดูจะแกว่งๆสักนิดนึงนะจะสื่อสารใดๆกับคู่รักคู่ครองเนี่ยมันมีเหตุต้องผิดพลาดนะครับมีความเข้าใจไม่ตรงกันนะนัดหมายแล้วไม่เป็นไปตามนัดไม่เป็นไปตามสัญญาดูจะชวนหงุดหงิดใจอยู่ประมาณหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับเงื่อนไขของดาวพระเกตุก็คือเรื่องของการทำบุญปฏิบัติธรรมนี่แหละครับรวมไปถึงการทำจิตใจให้รู้สึกผ่อนคลายและปล่อยวางนะครับหากช่วงนี้ครับท่านได้เจอเรื่องหงุดหงิดกับคู่รักคู่ครองของท่านนะแต่ท่านก็จะสามารถปล่อยวางหรือวางเฉยทุกอย่างได้มันจะออกฤทธิ์ส่งผลทำให้ผลที่ดีเนี่ยมันออกมาตรงกันข้ามกันนะกลับกลายเป็นว่ามันจะมีโชคครับได้เจอสิ่งดีๆจากคู่รักคู่ครองของท่านก็เป็นได้เช่นกันนะครับในจุดนี้ครับอยากจะแนะนำให้ท่านเนี่ยได้ชวนคู่รักคู่ครองของท่านครับร่วมกันไปปฏิบัติธรรมนะทำบุญนะครับเป็นประจำด้วยนะเพราะเงื่อนไขของดาวพระเกตุครับมันก็จะได้ผลที่ดีกลับมาเสมอละนะหลังจากปฏิบัติธรรมทุกครั้งครับผลลัพธ์ก็คือได้สิ่งดีๆต่างๆเนี่ยกลับมานะแต่ของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เข้ากันนะครับก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่ท่านได้ทำมาร่วมกันมานั่นเองนะครับแต่โดยมากแล้วมันจะส่งผลไปทางที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งครับก็เป็นไปได้ว่าตัวท่านและคู่รักคู่ครองเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องไปร่วมพิธีมงคลต่างๆนะและในระหว่างนั้นครับตัวท่านและคู่รักคู่ครองเนี่ยก็ได้พบเจอโอกาสดีๆเรื่องราวดีๆระหว่างไปร่วมพิธีมงคลต่างๆเหล่านั้นก็เป็นได้เช่นกันนะครับ สำหรับคนโสดนะครับผมดาวพฤหัสครับนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วเนี่ยยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอีกด้วยซึ่งคำว่าปุตตะในหัวข้อนี้ครับจะโฟกัสความหมายไปที่คนใหม่ๆที่จะวนเข้ามาในชีวิตณช่วงเวลานี้นะครับช่วงต้นเดือนครับดาวพฤหัสก็จะอยู่ร่วมกับดาวอังคารนะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและสุภะครับแล้วก็จะไปอยู่ร่วมกันที่ภพเรือนมรณะนะ ช่วงนี้ครับคนในครอบครัวของท่านโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือเนี่ยอาจจะกำลังพยายามแนะนำใครสักคนหนึ่งเนี่ยให้ท่านรู้จักก็เป็นได้เช่นกันนะครับหรือจะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคำว่าสุภะหมายถึงแดนไกลก็หมายถึงมีคนต่างพื้นที่ต่างถิ่นน่ะสนใจในตัวท่านอยู่นะไม่ว่าจะเป็นต่างพื้นที่แบบต่างจังหวัดหรือต่างชาติก็ตามนะครับและการที่ดาวพฤหัสครับก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับบุคคลที่จะพบปะพบเจอนี้ครับจะเป็นบุคคลที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตรูปแบบของท่านนะไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเป็นแนวพากันไปเจริญรุ่งเรืองนะเป็นความรักที่เหมือนจะผู้ใหญ่ดูแลเด็กนะครับที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะแต่ความรักครั้งนี้ครับอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกแบบสวีทหวานแหววสักแบบหนุ่มสาวทั่วๆไปสักเท่าไหร่นักนะครับแต่หากท่านมองคนที่มีความอบอุ่นพร้อมที่จะดูแลตัวท่านได้และพากันไปเจริญรุ่งเรืองตอบได้เลยว่าคนนี้เนี่ยมาวินแบบสุดๆนะควรค่าแก่การสละโสดเป็นอย่างยิ่งนะครับ หลังวันที่ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปครับดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนปุตตะก็ยังอยู่ที่ภพเรือนมรณะมาฉายเดี่ยวไปสักระยะหนึ่งนะก็หมายความว่ามันก็จะมีคนหน้าใหม่ๆเนี่ยวนเข้ามาพูดคุยกับท่านอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังไม่มีคู่ดาวดวงไหนเนี่ยมาทำปฏิกิริยาที่จะแสดงปรากฏการปรากฏให้ชัดว่าบุคคลไหนจะมาทำให้ท่านสละโสดนะครับแต่เป็นเพียงได้เวลาที่ต้องพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาไปมาแล้วก็จากไปนะครับและในขณะนี้ครับตัวท่านเองเนี่ยก็จะหมดเวลาไปกับเรื่องของหน้าที่การงานหรือการหาเงินซะส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยมีเวลาไปโฟกัสในเรื่องของการหาคู่แบบจริงจังนั่นเองนะครับไม่เป็นไรนะเอารวยไว้ก่อนไปเป็นเศรษฐีก่อนเรื่องคู่เนี่ยเอาไว้ทีหลังก็ได้นะจ๊ะถึงเวลาเดี๋ยวมันก็มาเองละจ้ะนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของพรหมลิขิตรักของท่านในเดือนมิถุนายนนะ ยังไงซะอาจารย์คิก็อยากจะขออวยพรให้ท่านเนี่ยมีเมตตามหานิยมนะครับ มัดใจคู่รักคู่ครองนะ สำหรับคนโสดก็ขอให้ได้พบปะคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่พากันไปร่ำไปรวยไวๆนะจ๊ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ